ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ก็มาพ้อกันนะครับกับอีก สูตรดับ อีก สูตรหนึ่งนะเมื่อนั้นผมเติมไว้แค่จักสูตรละสิบเอ็ดสูตรบ่ ให้เดี๋ยวนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเป็นสิบสามสูตรนะครับ พอดีงาม ดับสิบสามตัว ดับหลักสิบบนนะครับ อันนี้ผมสิสอนไปในโต ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งไปในโตเลยนะครับ มันบ่ได้ สูตรมันบ่ได้ยากนะครับ ก็คือเอาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับบวกกันหมด เป็นต้นว่าออกห้า หก เจ็ดนะมีงวดหนึ่งเนี่ยมันออกห้า หก เจ็ดนะครับ ห้า หก เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเท่ากับแปด ครับแปด มันออกเก้าห้าหกออกเก้าห้าหกเท่ากับเอาเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบสองงวดต่อไปดับสองออกสองห้าแปดนะดับเฉพาะหลักสิบเด้อ ดับเฉพาะหลักสิบ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าดับห้า วันนี้ออกสองแปดหกมั้งนะมันหมุนใจแนงหน่อยผมบ่ได้ลบทิปนะครับช่างมัน อ่าสองบวกแปด เป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกดับหก ออกสามเก้าหนึ่ง อ่าสาม บวกเก้าบวกหนึ่ง เป็นสิบสามดับสาม ออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสิบให้ดับศูนย์ ออกเก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดเก้าสอง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้าให้ดับห้า ออกศูนย์แปดสาม มันออกจากกล้องแล้วลืมเบิ่ง <laughs> อ่า ได้ศูนย์แปดสามนะ ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดให้ดับหนึ่ง หนึ่งออกแปดเก้าสามนะครับแปด เก้าสาม แปดกับเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามเท่ากับยี่สิบ ให้ดับศูนย์ออกศูนย์ห้าหนึ่งนะดับเฉพาะหลักสิบเด้ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกนะครับดับหก ออกสี่ศูนย์สี่ อ่ ดับหกออกสี่ศูนย์สี่ สี่ ศูนย์สี่เท่ากับแปดนะครับสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปดดับแปดออกหกหกหนึ่ง หกบวกหก เป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามให้ดับสามออกเก้าเก้าสี่ เก้ากับสี่อ่าเก้าสองเป็นสิบแปด สิบแปดให้ดับสอง ออกสามศูนย์สามนะครับ สามศูนย์สามเท่ากับหก ออกหกสองแปด นะดับหลักสิบ หกสองแปด ให้ดับหก ออก สามเก้าห้านะครับ สามเก้า เป็นสิบสอง สิบสองกับห้างวดนี้ให้ดับเจ็ดนะครับ อ่ะ ถ้าเบิ้งนะครับ อีกบอกกี่มือเลขออกมาเบิ้งว่ามันสิมีสูตรใดผิดนะครับ อันนี้คือเลขดับนะไม่ใช่เลขเด่นนะครับเป็นเลขดับ เลขดับ หมายความว่าไม่มาหลักสิบนะครับถ้ามันมาหลักหลักหน่วยหลักร้อยช่างมันอันนี้คือดับหลักสิบ อ่า อันนี้เป็นดับหลักหน่วยนะครับ โอเค ดับหลักสิบหลักหน่วยครบให้ไปแล้วนะครับแต่หลักร้อยผมยังบ่ได้ลง นะเดี๋ยวจะมีการคิดการคำนวณกันอยู่เอาหลักสิบ หลักสิบหลักหน่วยไปก่อนนะครับ หลักสิบหลักหน่วยเสร็จปุ๊บ อันนี้นะครับเป็นเลขทั้งหมด ที่คิด ที่คำนวณออกมานะครับ เป็นของงวด หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่นะครับอันนี้เป็นเลขบนอันนี้เป็นเลขล่าง นะ บนก็จะมีสามหกอ่ามีสามสาม สามหก สามแปด ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดหก ศูนย์หก หกแปด ศูนย์นี่ ก็ติดเลขดับอยู่นะครับอย่างที่ผมให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละ ติดเลขดับแต่ว่ามันก็อยู่ในในชุดเด่น นะ ก็เลยบ่ตัดถ้าดับกับเด่นอ่าดับกับเด่นชนกันให้เลือกเด่นนะครับเลือกเด่นไว้ก่อน อันนี้นะครับ ที่ผมเคยให้เบิ่ง อันนี้ก็คือแต้มนะครับแต้มข้างบนก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขจะออกประมาณสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้ม มันติดอยู่ศูนย์หก นะสาม สามก็อยู่ในนี่แต่ผมตามหลักผมสิตัดออกนะ ตัด แต่ว่ามันก็ติดอยู่ในเด่น นะครับ เพราะว่าตัดจากดับแล้วนะครับหลักสิบเหลือสามห้าเหลือสามกับห้ามั้ง สามห้าหกหรือจังใดนี่แหละนะครับ อันนี้คือหลักร้อยเด้อสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คือหลายตัวแท้คือบ่เอาฮอดสิบโลดเพิ่นวะ <laughs> ครับ แต่มันบ่ได้ตัดนะครับตัดบ่ได้ นะถ้าเบิ่งว่ามันสิติดในหลักร้อยบ่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ นะครับ อันนี้หลักร้อยอันนี้หลักสิบอ่าสองตัวบนนะครับใครสิเอาหลักร้อยตัวใดใส่ก็ใส่ไป สองห้าแปดก็อย่าว่าเด้อสองห้าแปดนี่ก็งามนะครับสองห้าแปด อันนี้เป็นเลขล่าง นะบนคือบนล่างคือล่างผมเอามาร่วมกันให้เบิดแล้วนะครับ แล้วแต่ผู้สิมัก นะบ่ต้องไปซื้อเบิดก็ได้นะครับเป็นแบบตรง นะ ตรง แปดหนึ่ง บอกแปดศูนย์แปดสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสอง ศูนย์ศูนย์สองสองก็มีได้เลขผมผมบ่ตัดเด้แต่ศูนย์ศูนย์ก็สิออกยากอยู่แต่ว่า ทิมบ่ได้นะครับ บ่ได้เขียนขึ้นมาซื่อๆดอกผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ได้อันนี้เป็นเลขล่าง นะ ที่ผมเคยเห็นให้เบิ่งนั่นแหละเอามาร่วมกันให้เบิ่งที่เดียว อ่าเลขวิ่งอ่าลืมเขียนเลขวิ่งใส่ วิ่งเด้อวิ่งบนเด้อ สองกับเจ็ดแปดกับเก้า วิ่งสอง กับเจ็ดนะครับอีกสูตรหนึ่งได้แปดกับเก้า วิ่งบนนะครับ ได้สองกับเจ็ดได้แปดกับเก้าเพราะฉะนั้นแปดก็อยู่นี่ นะสองอาจจะไปหลักร้อยบ่ หรือว่าจังใดจะเจ็ดบ่ได้เอามาใส่นะครับเจ็ดกับเก้านี่บ่บ่เอามาใส่เพราะว่าผมให้มันติดดับ ดับหลักสิบหลักหน่วยเด้มันบ่ได้ดับหลักร้อยนะครับเลขเจ็ดกับเลขสอง เพราะฉะนั้นสองกับเจ็ดนี่มีโอกาสอยู่หลักร้อยนะครับ แปดนี่มีโอกาส มาหลักหน่วย นะ ตามที่ผมคิด ถ้าแปดบ่มาก็จะเป็นเลขสามนี่แหละ สามหกแปดนะครับ โอเคเลขล่างก็เบิ่งไปแล้วเนาะ ก็อันนี้ล่างอันนี้บนก็ตามนั้น ทีนี้ <coughs> ออมสิน อืมออมสินนี่ รู้สึกว่าเจ้ามือเขาสิเอาแบบสองแบบนะครับ บ่ฮู้ว่าพี่น้อง เลขของพี่น้องเอาแบบใด นะแต่ผมก็จำไม่ได้ ถ้า ถ้า เจ้าไหนที่เขาเอา ที่ว่าออกเจ็ดหนึ่งห้าบ่ แม่นบ่งวดที่แล้วมันออกยัง อันนั้นก็สิตรงกับของผมนะครับถ้าเกิดว่าเอาบ่ตรงกันมันก็ มันก็บ่ถึกนะแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าใดที่เอาตรงกันก็ถึก ซื้อ <coughs> ออมสินนะครับห้าหกเจ็ดยังไงก็ต้องติดนะครับไม่บนก็ล่างนะ ห้าหกเจ็ดเป็นตัวเด่นสุด นะครับ เอ่อ ห้าหกเจ็ดเด่นสุด นี่ออมสินนะครับ แต่ว่า เจ็ดเจ็ดที่ซ้ำกันเด้อ ห้าห้าหกหกนะถ้าเกิดว่าเบิ้ลก็ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแต่เจ็ดเจ็ดผมเขียนซ้ำกันนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดบ่ซื้อเบิ้ลก็เอาเอาแถวแรกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเข้าโตนะครับ ซื้อบนซื้อล่างไว้ โอเคนะครับ สำหรับ งวดนี้ วันที่หนึ่งกุมภานี่ก็ลงทุกอย่างแล้วนะครับ ลงทุกสิ่งแล้ว เบิ้งนะครับว่ามันสิมาเห็นจักโตจักชุดบ่สิถือจักอันบ่หรือว่าบ่มีจักโต ก็แล้วแต่พี่น้องจะไปตัดสินใจนะครับผมเฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ ถ้าผมรู้ผมก็คือสิบ่ได้มานั่ง จดแยกๆให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละแต่ว่ามันก็เป็นแนวทางนะครับ นี่สามตัวบนกับคุณนะ มีสามตัวบนที่จับแล้วนะถ้าเกิดว่า ตัดดับออกกะพี่น้องก็ตัดออกที่ละตัดหนึ่งออก นะครับ ตัดหนึ่งออก อันใดที่ติดดับก็ตัดออกแต่ว่าอันนี้ผมลงชุดใหญ่นะครับ ผมย้ายผมตัดผิดคือกันนะ เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางซื้อยังบ่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ผมให้เบิ่งหลายเที่ยวแล้วล่ะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ตามแต้มคือว่าล่ะ ครับผม ก็สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องนะครับ โชคดีมีชัย ถูกหวยร่ำรวย ทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ